เราอยากเดินทางสายไหน จะเดินทางสายกลางก็ได้ จะแบบดุดุดันดันๆเลยก็ได้นี่ฮะ scatter มาโอ้โหสี่ตัวอย่างเงี้ย โอ้โหจัดหนักจัดเต็มอะ ดีนะที่ปรับ bet อยู่ที่ 50 นะฮะเข้า free game อย่างนี้ขึ้นมาหนักแน่นอนนะ ตัว scatter นะกราบสวัสดีครับผมมาเจอกันอีกแล้วกับพี่โปสล็อต V2 นะจ๊ะ วันนี้ก็มาจัดเกมนี้กันเลยนะ Genie's 3 Wishes จากค่าย PG นะครับผมเกมนี้ก็ค่อนข้างที่จะดังเลยนะ ก่อนที่จะมีเกมใหม่ๆมานะ เกมนี้ก็เป็นตัวเต็งเลยก็ว่าได้นะ เรางบของเราก็อยู่ที่ประมาณ 400 นะครับผมปรับ bet อยู่ที่ 50 ตอนนี้ปรับลดลงนิดหน่อยฮะเหลือ 25ฮะ มา 20 free game ของเกมนี้ก็มีตัวเลือกค่อนข้างที่จะเยอะนะ ให้เราได้เลือกกันว่าเราอยากเดินทางสายไหน จะเดินทางสายกลางก็ได้ จะแบบดุดุดันดันๆเลยก็ได้นี่ฮะ scatter มาโอ้โหสี่ตัวอย่างเงี้ย โอ้โหจัดหนักจัดเต็มอะ ดีนะที่ปรับ bet อยู่ที่ 50 นะฮะเข้า free game อย่างนี้ขึ้นมาหนักแน่นอนนะ ตัว scatter นะจะมีให้เลือกกัน 3 แบบนะครับผมเป็น 12 แล้วก็ 8 แล้วก็ 5 นะ แต่ละตัวก็จะมี option ที่แตกต่างกันนะครับผมเดี๋ยวพี่ก็จะเลือก12 แล้วกันเนาะ ใครที่สนใจอยากเล่นนะ เห็นพี่โปรสล็อต V2 เล่นแล้วได้ดีนะ ลอง add มาเล่นกันได้นะที่ Line @bf91 นะครับผมมา ดอกแรกมาแล้ว 120เหลืออีก10 free spin นะ ไหลกันต่อ เหลืออีก9ฮะ เอาหน่อย เอาหน่อยทำหน้าที่หน่อย โชว์เด็กๆมันไปหน่อยฮะ นี่ฮะ ดอกนี้ 50 มา เหลืออีก7ขออีก ดอกนี้ 54 เอาอยู่ ขออีก ขออีก มาอีก 24 เอาอีกฮะ ตัดไป ไม่ตัด เหลืออีก 4 ครั้งครับ อู้หูมาหน่อย โมมาตั้งนานขอหน่อยนะ ขอหน่อยนะพ่อ นี่ฮะ มาอยู่ 24 เหลืออีก 1 ครั้งโอ้ยบวกฟรีโอ้โหดอกนี้ฮะ ขึ้นมา 700 สวยไปเลยจ้า ได้อยู่ ได้อยู่นะ มาต่อดาบฮะ big win ดอกนี้เท่าไหร่ 1,120 นะ สวยจัดๆเลยนะครับ คืนมาเท่าไหร่ 3,092 ไปแล้วฮะ last free spin ดอกนี้ ได้มา 120 บวกอีก 1 free spin last free spin รอบที่2ฮะ บวกมาต่อไหม ไม่นะฮะ จบกันที่เท่าไหร่นะ 3,200 หรือเปล่าเมื่อกี้ 2,200 บวกของเก่าอีก 1,000 ก็เป็น 3,200 พอดีนะครับผม 14 free spin สวยจัดๆเลยใครที่สนใจจัดมาเล่นกันได้เลยนะ ที่ Line @bf91 พี่โปรสล็อต V2 การันตีเด็ดดวงแน่นอนนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันเนาะเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ